กลับมาพบกันอีกครั้งกับพอดแคสต์เนื้อหาสบายๆแต่ได้ข้อคิดจากช่องธรรมะเล็กๆกับความตั้งใจที่ไม่เล็ก สำหรับ EP ที่ 6 นี้ จะขอนำเรื่องราวเกี่ยวกับเศรษฐีในสมัยพุทธกาลมาเล่าให้ฟังกันครับ เมื่อพูดถึงเศรษฐี หลายท่านก็คงจะนึกถึงคนที่มีทรัพย์สมบัติมาก มีเงินเยอะ ใช้ชีวิตหรูหราฟุ่มเฟือย แต่ในสมัยพุทธกาลนั้น เมื่อพูดถึงเศรษฐี เราจะเห็นภาพของคนที่ใจบุญ ชอบแบ่งปัน โดยเฉพาะท่านที่ปรารภความเป็นอุบาสก ท่านเหล่านั้นมักจะคอยอุปถัมภ์ค้ำชูพระพุทธศาสนา แถมหลายท่านยังมีคุณธรรมในระดับพระอริยะ ไล่ตั้งแต่เป็นพระโสดาบัน ไปจนถึงพระอรหันต์เลยก็มี วันนี้ก็จะขอนำเรื่องราวของเศรษฐีบางท่านมาเล่าสู่กันฟังครับ เศรษฐีในพระไตรปิฎกมีด้วยกันหลายราย เช่นอนาถบิณฑิกาเศรษฐี นางวิสาขา โคสกะเศรษฐี เป็นต้น แต่ละรายอุปถัมภ์ค้ำชูพระพุทธศาสนาอย่างไรบ้าง คำว่าเศรษฐีตรงกับภาษาสันสกฤตว่า เศรษฐิน หมายความว่าบุคคลที่ดีที่สุด เป็นผู้นำ มีชื่อเสียง และมีเกียรติ ในขณะที่ภาษาบาลีจะตรงกับคำว่าเศรษฐี หมายถึงผู้ที่มีทรัพย์มาก เป็นนายธนาคาร เป็นผู้ที่อยู่ในเมือง เป็นพ่อค้าผู้ร่ำรวย และเป็นหัวหน้ากลุ่มอาชีพต่างๆ เศรษฐีมาจากวรรณะแพทย์ที่มีฐานะร่ำรวย ได้แก่พวกพ่อค้า ชาวสวน ชาวนา และอาชีพต่างๆ เช่นพวกช่างทอ ช่างจักสาน ช่างปั้นหม้อ เป็นต้น กลุ่มคนเหล่านี้เมื่อผลิตสินค้าก็จะนำไปขายด้วยตนเอง จึงรวมอยู่ในกลุ่มของพวกพ่อค้าด้วย อาชีพของเศรษฐีมักทำการค้าขาย บรรทุกสินค้าลงเกวียนค้าขายระหว่างเมือง หรือเป็นผู้ควบคุมระบบการเงินการค้า แต่เศรษฐีที่ทำนาก็มี เช่นจากเรื่องกุรุธรรมชาดก กล่าวถึงเศรษฐีมีไร่ข้าวสาลี จากพระธรรมปัทถกถา กล่าวถึงนายปุณณะ ผู้ทำงานรับจ้างอยู่ที่บ้านสุมนะเศรษฐี ได้ออกไปไถนาให้เศรษฐีในวันนักขัตฤกษ์ หรือจากเรื่องของนางวิสาขา ตอนที่นางจะเดินทางไปอยู่บ้านสามี ธนัญชัยเศรษฐีผู้เป็นพ่อ ได้ให้เงินและสิ่งของต่างๆไปด้วย เช่นโคจำนวนมาก อุปกรณ์ทำไร่ไถนา วรรณแพทย์จึงเป็นกลุ่มที่ร่ำรวยจากการค้าขาย บางคนถึงขั้นเศรษฐีมีทรัพย์มาก ฐานะทางสังคมก็เลื่อนสูง จนเกือบทัดเทียมวรรณพราหมณ์เลยทีเดียว แต่ในพระพุทธศาสนามักไม่กล่าวถึงเรื่องชนชั้นวรรณะมากนัก จะกล่าวถึงวรรณะแพทย์ว่าเป็นพวกคฤหบดี ซึ่งเศรษฐีในพระไตรปิฎกก็มักเป็นกลุ่มคนที่เลื่อมใสพระพุทธศาสนา ชอบทำบุญทำทาน ทำนุบำรุงศาสนาในหลายๆด้าน อย่างท่านอนาถบิณฑิกาเศรษฐี ท่านเป็นมหาเศรษฐีแห่งกรุงสาวัตถี เดิมชื่อว่าสุทัตตะ เกิดในครอบครัวเศรษฐีทำการค้าขายกับต่างเมือง จึงรู้จักคุ้นเคยกับเมืองราชคฤห์เป็นอย่างดี พอภรรยาของท่านมาจากเมืองนี้ ท่านเลื่อมใสพระพุทธศาสนาเป็นอย่างมาก ได้เข้าเฝ้าพระพุทธเจ้าที่ป่าสีตวัน ได้ฟังธรรมเทศนาจนบรรลุพระโสดาบัน ปวารณาตัวเป็นอุบาสก นับถือพระพุทธศาสนา ต่อมาท่านอนาถบิณฑิกาเศรษฐี ได้ซื้อที่ดินของเจ้าเชษราชกุมาร สร้างอารามขนาดใหญ่ถวายพระพุทธองค์ นั่นก็คือเชตวันวนาราม รวมเงินค่าที่ดินและงานจัดเฉลิมฉลองอาราม เป็นเงินกว่า 54 โกฏ 1 โกฏก็ประมาณ 10 ล้าน นอกจากนี้ อนาถบิณฑิกาเศรษฐียังไปเข้าเฝ้าพระพุทธองค์เป็นประจำ มักถวายข้าวของแก่ภิกษุและสามเณรด้วยเสมอ รวมถึงมักนิมนต์พระสงฆ์มารับภัตตาหารที่บ้านวันละ 2,000 รูปเป็นประจำ ดังนั้นท่านอนาถบิณฑิกาเศรษฐีจึงได้รับการยกย่องว่าเป็นเลิศในทางถวายทานฝ่ายอุบาสก แต่ความร่ำรวยก็เปรียบดังสายน้ำมีขึ้นก็ย่อมมีลง อนาถบิณฑิกาเศรษฐีก็เช่นกัน ครั้งหนึ่งทรัพย์สินของท่านร่อยหลอลงมากเพราะให้คนกลุ่มหนึ่งกู้ยืมเงินประมาณ18 โกฏแต่ก็ยังไม่ได้คืน และทรัพย์สินของตระกูลที่ฝังไว้ใกล้แม่น้ำก็ถูกน้ำกัดเซาะจนทรัพย์สินจมลงในแม่น้ำหมดสิ้น ท่านอนาถบิณฑิกาเศรษฐีไม่สามารถบำรุงพระพุทธศาสนาได้ดีอย่างแต่ก่อน เช่นว่าเคยถวายภัตตาหารดีๆแต่ตอนนี้ต้องถวายปลายข้าวกับน้ำผักดอง แต่ท่านก็ยังคงพยายามถวายทานแก่พระพุทธเจ้าและพระภิกษุสงฆ์มาโดยสม่ำเสมอ ท่านรู้สึกไม่สบายใจที่ถวายทานได้ไม่ดีเหมือนแต่ก่อน พระพุทธองค์จึงได้ตรัสเทศนาเวลามาสูตรกล่าวถึงการถวายทานที่ได้ผลมากไม่ได้ขึ้นอยู่กับสิ่งของว่าดีหรือไม่แต่ขึ้นอยู่กับความตั้งใจของผู้ถวาย รวมทั้งตรัสถึงการทำทานที่ได้ผลมากให้ฟัง ในเวลาต่อมาท่านเศรษฐีก็ได้กลับร่ำรวยอีกตามเดิม เรื่องของท่านอนาถบิณฑิกาเศรษฐีที่กลับมาร่ำรวยอีกครั้งนี้ ได้กล่าวเอาไว้แล้วใน EP ที่ 5 ครับ มหาเศรษฐีอีกท่านหนึ่งที่จะนำมากล่าวในวันนี้ก็คือนางวิสาขา นางวิสาขาเป็นบุตรของท่านนันชัยเศรษฐี ในสมัยนั้นแคว้นโกศลของพระเจ้าปเสนทิไม่มีเศรษฐี พระเจ้าปเสนทิจึงขอเศรษฐีจากแคว้นมคธของพระเจ้าพิมพิสารมาหนึ่งคน นั่นก็คือธนัญชัยเศรษฐี ระหว่างที่เดินทางมายังแคว้นโกศล ธนัญชัยเศรษฐีพึงพอใจสถานที่แห่งหนึ่ง จึงขอพระราชอนุญาตจากพระเจ้าประเสนทิอยู่ณที่แห่งนั้น พระองค์ทรงอนุญาตสร้างเมืองบริเวณนั้นได้ชื่อว่าเมืองสาเกต นางวิสาขาได้แต่งงานกับปุณณวัฒนะ บุตรชายของมิคราเศรษฐีแห่งเมืองสาวัตถี ธนัญชัยเศรษฐีให้ช่างทองจำนวน500คน ทำเครื่องประดับชื่อมหาลดาปราสาทสำหรับเจ้าสาว ซึ่งเป็นเครื่องประดับที่มีความงดงามมาก และมีราคาสูงถึง9โกฏ ค่าจ้างช่างอีกกว่าแสน ใช้เวลาทำนานถึง4เดือน เมื่อจะส่งนางวิสาขาไปอยู่บ้านสามี ธนัญชัยเศรษฐีจัดสิ่งของต่างๆไม่ว่าจะเป็นกหาปณะ ทองคำและวัตถุมีค่าอื่นๆรวมถึงอุปกรณ์ในการทำนาอย่างละ500เล่มเกวียนและโคจำนวนมากและคนรับใช้ชายหญิงติดตามนางวิสาขาไปด้วย เดิมทีมิคราเศรษฐีซึ่งเป็นพ่อตาของนางวิสาขานับถือพวกอาชีวกะหรือชีเปลือย แต่เมื่อนางวิสาขานิมนต์พระพุทธองค์และพระภิกษุสงฆ์มารับภัตตาหารที่บ้าน มิคราเศรษฐีมีโอกาสฟังธรรมเทศนาจนเกิดความเลื่อมใส ตั้งอยู่ในโสดาปัตติผล นับตั้งแต่นั้นมิคราเศรษฐีจึงนับถือนางวิสาขาว่าเป็นผู้มีบุญคุณที่ช่วยทำให้ท่านพบแสงสว่าง มิคราเศรษฐีตอบแทนนางวิสาขาด้วยการทำเครื่องประดับชุดใหม่ให้เพราะเห็นว่ามหาลดาปราสาทนั้นหนักเกินไปและสวมใส่ลำบาก จึงให้ทำเครื่องประดับชื่อคณมัทกะ ซึ่งมีราคาถึง100,000 กหาปณะ วันมอบเครื่องประดับได้จัดงานฉลองให้นางวิสาขาอาบน้ำหอม16หม้อและนิมนต์พระพุทธองค์มาเสวยภัตตาหารอีกด้วย นางวิสาขาเลื่อมใสพระพุทธศาสนามานาน นางบรรลุพระโสดาบันตั้งแต่7 ขวบ นางมักนิมนต์พระภิกษุสงฆ์มาฉันภัตตาหารที่บ้านวันละ 2,000 รูปทุกๆวัน ต่อมานางได้ขายเครื่องประดับมหาลดาปราสาทได้เงินมาจำนวนมากสร้างมิครามาตุปราสาทในปุพพาราม ถวายแก่พระพุทธเจ้าและพระภิกษุ โดยนางได้บริจาคทรัพย์ซึ่งรวมค่าซื้อที่ดินสร้างปราสาทและใช้ในการเฉลิมฉลองเป็นเงินทั้งสิ้นกว่า27 โกฏ นางวิสาขาได้รับการยกย่องจากพระพุทธองค์ว่าเป็นมหาอุบาสิกาที่เชื่อถือได้ โดยเหตุที่นางวิสาขาถวายของต่างๆแก่พระพุทธศาสนาอย่างมากมายจึงได้รับการยกย่องให้เป็นเลิศทางการถวายทานฝ่ายอุบาสิกา อีกท่านหนึ่งคือโคสกะเศรษฐี โคสกะเศรษฐีนั้นเป็นผู้มั่งคั่งแห่งเมืองโกสัมพี ใฝ่ใจทำบุญและการบริจาคทานเป็นอย่างมาก ทั้งนี้เพราะในวัยเยาว์ใช้ชีวิตมาอย่างยากลำบาก เนื่องจากชาติกำเนิดของท่านไม่ได้เกิดในครอบครัวเศรษฐี มารดาเป็นโสเภณี หลังจากคลอดจึงนำท่านไปทิ้งที่กองขยะ มีผู้พบจึงนำไปเลี้ยง ต่อมาเศรษฐีคนหนึ่ง ซื้อโคสกะมาเลี้ยงดูในราคา 1,000 กหาปณะ เพราะทราบคำทำนายว่าเด็กที่เกิดในวันที่โคสกะเกิด ในภายภาคหน้าจะได้เป็นเศรษฐีผู้ประเสริฐ เศรษฐีผู้นี้หมายมั่นว่า หากภรรยาที่กำลังใกล้คลอดได้บุตรเป็นหญิง ก็จะให้แต่งงานกัน ปรากฏว่าภรรยาคลอดได้บุตรชาย เศรษฐีจึงคิดกำจัดโคสกะเพราะต้องการให้บุตรชายได้ตำแหน่งต่อจากตน แต่พยายามอยู่หลายครั้ง ก็กำจัดโคสกะไม่สำเร็จ จนในท้ายที่สุด โคสกะก็ได้เป็นทายาทสืบต่อตำแหน่งเศรษฐี ภายหลัง โคสกะเศรษฐีทราบความจริงว่า เศรษฐีซึ่งเป็นพ่อบุญธรรมของท่าน พยายามฆ่าท่านมาหลายครั้งหลายคราว จึงรู้สึกว่าตัวเองมีกรรมมาก สมควรจะสร้างบุญกุศล จึงสร้างโรงทานแล้ว สละทรัพย์วันละ 1,000 กหาปณะ เพื่อให้ทานแก่คนจนและคนเดินทางไกล โคสกะเศรษฐีเป็นเพื่อนกับเศรษฐีอีก2คน ชื่อกุกุตตะเศรษฐี และปาวาริกเศรษฐี ทั้งสามได้ฟังพระเกียรติคุณของพระพุทธองค์ เกิดความเลื่อมใส เดินทางไปเฝ้าพระพุทธองค์ที่เมืองสาวัตถี เมื่อได้ฟังพระธรรมเทศนาแล้ว จึงบรรลุโสดาบันทั้ง3คน เมื่อกลับมายังเมืองโกสัมพี จึงได้สร้างอารามถวายพระภิกษุท่านละแห่ง และให้การอุปถัมภ์พระพุทธศาสนาเรื่อยมา อารามที่โคสกะเศรษฐีสร้างก็คือ โคสิตาราม แห่งเมืองโกสัมพี ถือเป็นอารามที่สำคัญแห่งหนึ่ง ท่านต่อมาคือท่านโกศยเศรษฐี เศรษฐีที่ได้กล่าวมาแล้วข้างต้น ล้วนแต่เป็นผู้ที่มีความคิดดี มีใจเป็นกุศล ชอบทำบุญทำทาน แต่ท่านเหล่านั้นแตกต่างจากโกศยเศรษฐี ผู้มีความตระหนี่ จนทำให้มีความเป็นอยู่ไม่สบายนัก แม้จะมีทรัพย์สินมากมายก็ตาม โกศยเศรษฐีมีทรัพย์สินกว่า 80 โกฏ อาศัยอยู่เมืองราชคฤห์ ท่านมีความตระหนี่มาก แม้กระทั่งภรรยาและบุตรก็ไม่ได้สงเคราะห์ให้ดี ท่านยังกินและใช้แต่สิ่งของที่ไม่ดี จนได้ชื่อว่า มัจฉริโกศยเศรษฐี ทรัพย์สมบัติที่มีมาก กลับไม่ได้ใช้ประโยชน์แก่กิจการใดเลย วันหนึ่ง โกศยเศรษฐีพบชายคนหนึ่งกำลังกินขนมเบื้อง รู้สึกอยากกินมาก แต่กลับบ้านมาไม่ยอมบอกให้ใครทราบ หรือให้ใครทำให้กิน เพราะกลัวว่าหากมีคนทำให้กิน คนอื่นก็จะพลอยได้กินด้วย ก็จะทำให้สิ้นเปลือง เวลาผ่านไป ความอยากนี่ก็ไม่หายไป โกศยเศรษฐีกลับยิ่งซูบผอมลง จนภรรยาเห็นผิดสังเกต ซักไซ้จนได้ความว่าสามีอยากกินขนมเบื้อง นางจึงอาสาทำให้ แต่โกศยเศรษฐีไม่ต้องการให้ทำ เพราะกลัวคนอื่นจะได้กินด้วย นางจึงเสนอทำแต่พอกินเฉพาะเศรษฐี นางและบุตร แต่โกศยเศรษฐีเห็นว่าภรรยาและบุตรไม่มีความจำเป็นต้องกิน นางจึงทำขนมเบื้องให้แก่โกศยเศรษฐีเพียงคนเดียว โกศยเศรษฐีจึงสั่งให้ขึ้นไปทำขนมเบื้องบนปราสาท7ชั้น ปิดประตูใส่กลอนทุกชั้น ป้องกันคนมาขอขนมเบื้องกิน พระพุทธองค์ที่ประทับอยู่ที่เชตวันวนาราม ทรงเห็นว่าโกศยเศรษฐีและภริยาจะได้บรรลุโสดาบัน จึงให้พระโมคคัลลานะไปทรมานท่านเศรษฐี เมื่อพระโมคคัลลานะปรากฏลอยอยู่เหนือปราสาท ก็ทำให้โกศยเศรษฐีไม่พอใจ เพราะอุตส่าห์หลบมาอยู่บนปราสาทแล้ว จากนั้นได้ออกอุบายต่างๆนานาไล่พระโมคคัลลานะ แต่ก็ไม่เป็นผล โกศยเศรษฐีจึงยอมจำนนให้ขนมเบื้องแผ่นหนึ่งเพื่อตัดรำคาญ ปรากฏว่าเมื่อจะหยิบขนมเบื้องชิ้นหนึ่ง ชิ้นอื่นๆ ก็ติดกันขึ้นมาทั้งหมด จะดึงแยกจากกันก็ไม่ออก จนเศรษฐีเหน็ดเหนื่อย และหมดความอยากกินขนมเบื้องไปสิ้น พระโมคคัลลานะจึงได้แสดงธรรมแก่โกศยเศรษฐีและภริยา จนทั้งสองเกิดความเลื่อมใส แล้วจึงพาทั้งสองมายังเชตวนาราม เพื่อเข้าเฝ้าพระพุทธองค์ เมื่อได้รับฟังพระธรรมเทศนาจากพระพุทธองค์ จึงบรรลุโสดาปัตติผลทั้งสองคน นับตั้งแต่นั้น โกศยเศรษฐีก็หันมานับถือพระพุทธศาสนา เลิกเป็นคนตระหนี่ หันมาทำบุญทำทานเป็นประจำ นำทรัพย์สินมาอุปถัมภ์พระศาสนาด้วยความเต็มใจ ส่วนเศรษฐีท่านสุดท้ายที่จะนำมากล่าวในวันนี้ คือท่านจิตตเศรษฐี ท่านจิตตเศรษฐีเป็นผู้ที่เลื่อมใสพระพุทธศาสนามากอีกคนหนึ่ง ความพิเศษอย่างหนึ่งของเศรษฐีผู้นี้ก็คือ ท่านมีความรู้ในพระธรรมมาก บรรลุถึงขั้นอนาคามี มีความสามารถในการแสดงธรรม จนได้รับการยกย่องให้เป็นเอตทัคคะ ในทางแสดงธรรมฝ่ายอุบาสก จิตเศรษฐีใจบุญสุนทานเป็นที่นับถือของประชาชน ท่านอุปถัมภ์พระศาสนาด้วยการทำบุญทำทานอย่างสม่ำเสมอ บริจาคสวนมะม่วงของตนสร้างอาราม ที่อัมพาตกวัน จนได้รับการยกย่องจากพระพุทธองค์ว่า เป็นผู้ที่มีศรัทธาเลื่อมใส เป็นทายกกับปิยการก เลื่อมใส เป็นอุปถากแก่สงฆ์ นอกจากเศรษฐีทั้งหลายที่ได้กล่าวไปแล้วในวันนี้ ยังมีโชติกาเศรษฐีแห่งเมืองราชคฤห์ ที่ได้บวชเป็นภิกษุ จนบรรลุพระธรรมถึงพระอรหันต์ ชฎิลเศรษฐีแห่งแคว้นมคธ ที่ได้บวชเป็นภิกษุ จนบรรลุพระธรรมถึงพระอรหันต์เช่นกัน และยังมีเศรษฐีท่านอื่นๆอีกที่ไม่ได้นำมากล่าวในวันนี้ แต่จะเห็นได้ว่าเศรษฐีเป็นกลุ่มคนที่มีบทบาทต่อพระพุทธศาสนาเป็นอย่างมาก ท่านเหล่านั้นมักจะคอยอุปถัมภ์ค้ำชูพระพุทธศาสนา แถมหลายท่านยังมีคุณธรรมในระดับพระอริยะไล่ตั้งแต่เป็นพระโสดาบันไปจนถึงพระอรหันต์เลยก็มี ท่านผู้ฟังฟังแล้วมีความคิดเห็นอย่างไรกันบ้างครับ เศรษฐีในสมัยพุทธกาลมีความแตกต่างหรือเหมือนกันกับเศรษฐีในยุคปัจจุบัน แล้วพบกันใหม่ใน EP หน้า สวัสดีครับ